แม่เราจะโอนเงินไปเด้อ เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
หนึ่ง เออ
มันใจ
ลงลงลง
หมูหมึกกุ้ง
กุ้ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามหมูหมึกกุ้งหมูหมึก ก็เป็นหมูไปลูกหมู
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
เอาสามจานสามจาน
สามเถื่อ
เอาสามพอหนึ่งสองสาม หมูหมึก
กุ้งหมูหมึกกุ้ง
โอ้จะไปปลุกหมูยัง
มันเป็นตังไงอยู่แต่ว่าไก่เบายากเด้
ขอบคุณหนึ่งพันคะแนนครับ
ผู้ใดล่ะ
เอามือว่าว่าถือก็ได้ตี เอา หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
ไปซอยนะพี่เปา
ไปอีกบอ
ยังก็
อยากอยากให้คะแนนใครทักมาบอกนะครับ อยากให้ใครพูดอะไร
ให้ข่อยแด้ข่อยห่างขาดคากับเขาอยู่ตอนนี้
ยายมอยขายหมีวันดีคืนดี หอยยายมีไปกัด
หมียายมอย
ยายมอยโอ้
จะมาได้ก่อน
ไอ้ปอมมึงบอกคำเดียวดูบอกเร็วๆคำเดียวเลยหนึ่งสองสาม
ยาย ไม่ไม่มันต้องทำความเข้าใจกับคำมันก่อน
บอยทำความเข้าใจรอบเดียวหนึ่งสองสาม
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี หมอยยายมีกัดหมียายมอย
จะมาหมอย
หอยยายมีกัดหมียายมอย
หมอยยายมีไปกันหมียายมอย บอได้ดอกโอ้ย
มันแม่นมันจะได้เห็นคำอยู่แม่นมันอ่านตามกันเนาะ เอาเธอบอกเบิ่งเอาเธอลองบอกเบิ่งเอา กูได้ตั้งคำถามโอนดูดิอย่าสามารถตั้งลอยๆนะเออ
โอน
เออ
โอนมาเจียน
โอนมาสิสิเว้าเอาดอก สิไปหาคนมาเว้าเอา
ใครมาเบา
อ๋อแต่แล้วไม่หัวแล้วสูแต่ละมือ
ขาดแล้วไหม
ไหมกูขาดแล้ว
อยากให้ผู้ใดมาเบา บอกให้พี่น้องแล้วก็จะให้คะแนนน้องเท่าไหร่บอกมาเลย
อีเวอร์อยู่บ่ล่ะ
อยากให้อ่ะน้องตาลสองร้อยคะแนนพูดคำนี้หน่อยจังสีนา
เอาตีว่าเป็นไห้แล้ว
เร็วเร็ว
เออ
แปดร้อยคนนี่เร็วเร็วเร็ว อยากให้ปิยพรพูดคำนี้หน่อยให้สองบาท บ่ได้ดอกเพียนเบิร์ด อ้าว
อ้าว คือได้ชอบ
แม่นฤมลก็รู้ว่าลูก ต้องได้แม่
โอ้
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย กระสิมันแย่งซีนขากนอนห้างฝุ่น
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำเศษผู้ใดเบา
ขอท่านเนี่ยบอกอยู่
โอนมา
เอาอันอื่นเอาไง
คำละสองร้อยคะแนน มานะพูดละนองละยองยะลาพูดได้แม่จะให้คะแนน
มาแม่
เร็วๆ
โอ้ยบอกซื้อๆแหม
ได้บ่ได้เป็นไก่ก็เกาห
เออกันให้
ละนอง
ละนองระยองยะลา
ยะลาป้า
แม่มึงลิ้นของเขียวนี่นะลูกกู
ยะลา
คำสุดท้ายยะ
เอา
ระนองระยองยะลา
สามเทือนเบาบอลเร็วหลายกัน
ระนองระยองยะลา
หนึ่งสองสาม
ละนองละยองยะลา
อ่ะอีกสอง
ยะนอง
ละ
จะไปยาน้องมาสาย
ระนองระยองยะลา
เออให้โอกาส
ระนองระยองยะลา
หนึ่งละนองก่อนหนึ่งสองสาม
ละนองละยอง
ได้สติสติสติเร็วหนึ่งสองสามละละละนอง
โอนแล้วโอนแล้ว
ละ
หนึ่งสองสาม
ละนองละยองละยา
เดียวเดียวเดียวให้มันได้เอาเดียวเดียว
เดียว
หนึ่งละนองก่อน
มันอยู่ไก่สูงไฮโกโล
ละนองละยอง
ละนองระยองยะลา
เออตอนนี้ล่ะ
หนึ่งสอง
เอาไปเร็วดิ
บออีกให้มันได้จนก็สิได้
ละนองเอาโมได้
ได้ละนองละยองยะลาหนึ่งสองสาม
ละนองยะโล
มันโอนแล้วล่ะล่ะเอ้ยมันตก
เอาตอนนี้ล่ะ
ละนองละนอง
ระนองระยองยะลา ระนองระยองระยะลา
ละนองละยอง
มันเป็นแต่บตะเบางานอยู่ที่กับว่า
ละยอง
สิวสิวสิวอ่ะสิวสาว
หนูมีแต่เสียวอุดตัน
นี่เนี่ยถ่าย YouTube อยากไปถ่ายอยู่ในแจผม
ละนองละยองยะลา
อืมยังก่อนนะวาด้วย
ละนองละยองยะลา
เออเอาก่อนเร็ว
ละนองละยองยะลา
ๆเออ
ละนองละยองยะลา
ยะลาถูกแล้วยะลา
ระยะ
ละนอง
ยายมีขายหอยยายมอยขาย
หอยยายมีกัดหมียายมอยโอ๊ยหอยเราหอยยายมีกัดหมียายมอย
หอยยายมีกันมียายมอย
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี
ยายมีขายหอยยายมอยขาย
หอย เออ เอา
อยากไปเดี๋ยวโอนมาหาพ่อเด้อ
เอา
หนึ่งสองสาม
เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหนูหมู
หมูหมูหนูหมูจะใส่เดี๋ยวนี้
เอาหูหมูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหนู
หูหมูจะไม่ได้ใส่หูหนูสวัสดีครับเตง
เอาอีกรอบหนึง
เอาเลยครับ
แต่แล้วว่าน้ำเขาบอดี้บอกถือ
หัวอีกแล้วในหัวถาหลวงพ่อพระอาจารย์
บอกให้มันได้โลกแม่กุชชีสิให้นั่นแม่กุชชีครับ
มาไหนเร็วๆแม่กุชชีมาแล้ว
เอาอีกแล้วบ่
ลาผ้า
เร็วๆเร็วๆมันสิโอนอีกแล้ว
ลูกว่าแล้ว ลาผ้าลูกว่าแล้ว เอาอันเบานี่ซาซาเอาหูหนีเอาหูหมี
โอ้ยอยากปวดนมว่าเราบ่เป็น
บอบอกตามคำซื่อๆนี่อ่าน
บอ ไอ้ก็ตื่นเอาไปเลยแต่เข้าไปนอนยังเอาอะไรอยู่
บ่ได้เก็บ
คนไหนคำสั่งมา
อ่านตามนี่ไหมนี่ไหม
บ่สวาดมันไปอ่านมันกับบ่ได้ก็
เอาหูหมูมาใส่หูหมี
เอาหูหมี
เก่า
เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู
เด้อ
เออ
พอละเดี๋ยวละมันสิเพี้ยน
อาหลีเฮียเฮียหลีอาหลีเฮียเฮียหลีอาหลีเฮียเฮียหลี
เออ
ลบไทย มาบอกคำนี้ดู
ใส่หูหมูเอา
แม่พ่อใจสี่สิบบาท เร็วๆ แม่โอนเข้าบัญชีลูกแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
แม่นันละมนลา ลาบ่ได้น้ำมู ถ้านงทวย
โอ้ย
คงควรคอย
พี่เป็นตายากแท้ เฮ้อ
ถ้านงทวย
โอ้ย
คอยควร
โอ้ย
คือยากแท้
ท่านน้องอยากก่อนว่านี่
ถ้านงทวย
เมื่อกี้ได้ยินว่าคุยว่านี่
ขวมึงถ้านง
ขนม
เออ
ทวย คงควรคอย
โอ้ยพูดอ่ะขนมควย ขนมถวย
ถ้า
เออ
นงอ่านอ่านตามนี้
พระนงถวย
คงควรคอย
คงควรคอย เดี๋ยวแป๊บนึง พระนงถวยเห็นบ่
ถ้านงทวย
คงควรคอย
แมน
คอยติ
คงควรคอย
คงควรคงควร
พระนงทวยคงควรคอย
ท่านน้องอยากก่อน
พระนงถวยคงควรคอย
เออสามรอบเร็ว
กูก็กูก็ได้ยินแต่ว่าคอคอคุยตลอด
พระนง
ทวยพระนงทวย
โอเค
หนึ่งสองสาม
พระนงถวยคงควรคอยพระนงถวยคงควรคอยพระนงถวยคงควรคอย
เออ โอเค
ป้าขึ้นไหน
สี่สิบบาทให้แล้วนะจ๊ะ
เช็คสองสามสี่เช็คเช็คสองสามสี่
อ้าว
โอ้
ผู้ใดว่าเพลง
ลาคือบ่ได้น้ำมู ลาคือบ่ได้น้ำมูยี่สิบบาทลากะสิเอาอยู่ดี
ตะกวงบ่ได้จักสลึง กวงเปิดฟอให้ เป็นอย่างอ่ะ โทรศัพท์แตกเตะ ว่าแม่นโทรศัพท์เมมเต็มถ่ายคลิปบ่ได้
เวทีใหม่
เอาพี่น้องเอาคลิปนี้สวัสดีครับสอบล้ำกันครับบัดนี้ครับ